สัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวนะครับขั้นที่ 1 หรือเรียกง่ายๆว่าฟฟ1นะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่ทางแผนกครอบครัวสังฆมณฑลจันทบุรีเนี่ยกระทำมานะครับตั้งแต่สมัยคุณพ่อวีรชนนะครับเป็นผู้อำนวยการแผนกครอบครัว สืบทอดมาสมัยคุณพ่อเสกสมนะครับคุณพ่อวิเชียรคุณพ่อเฉลิมกิจมงคลแล้วก็มาถึงในสมัยของผมในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเราทำมา หลายสิบปีแล้วประมาณ30กว่าปีแล้วนะครับเพื่อฟื้นฟูนะครับชีวิตครอบครัวของบรรดาพี่น้องทุกๆศาสนาเราไม่ได้เน้นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะมาเปลี่ยนแปลงศาสนาของใครเพราะเราเคารพนะครับในเสรีภาพของการเลือกศาสนาแต่เราส่งเสริมความรักความเข้าใจการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยเหลือกันระหว่างสามีภรรยาที่มาเข้าร่วมกันนะครับเพื่อฟื้นฟูความรักในชีวิตครอบครัวนะครับที่เราจัดกันอยู่นี้ก็คือวันศุกร์ที่ 18 นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม 2023 นี้นะครับค่ายนี้ไม่ใช่เป็นลักษณะของแบบเขาเรียกว่าวิชาการแต่เป็นลักษณะของใช้การกิจกรรมที่ด็อกเตอร์ นะครับก็มาร่วมได้คนไม่รู้หนังสือก็มาร่วมได้นะครับเราใช้กิจกรรมนำแล้วก็มาวิเคราะห์กันเนาะแล้วก็จะทำยังไงให้เข้าสู่ชีวิตครอบครัวของแต่ละครอบครัวเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับทางแผนกครอบครัวก็จัดนะครับก็คือ3เดือนครั้งก็แปลว่าปีนี้จะมีประมาณ4ครั้งนะครับซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่รุ่น 199 ในรุ่น 200 ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือในวันที่ 17 ถึง 19 พฤศจิกายน 2023 นี้นะครับก็จะเป็นรุ่น 200 เลขสวยนะครับ 200 นะครับก็เรียนเชิญนะครับบรรดาครอบครัว ทุกๆท่านเลยทุกๆครอบครัวเลยครับได้มาเข้าร่วมเนาะในการรื้อฟื้นความรักในครอบครัวครั้งนี้ด้วยนะครับปัจจุบันนี้นะครับแผนกครอบครัวสังฆมณฑลจันทบุรีเนาะก็พยายามจะทำอย่างไรให้งานอภิบาลครอบครัวเนี่ยลงไปสู่ครอบครัวจริงๆนะครับเราก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการนะครับที่จะช่วยประสานงานในระดับวัด ซึ่งก็มีการจัดตั้งแล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเป็นระดับแขวงก่อนนะครับก็คือเลือกตัวแทนจากระดับวัดขึ้นมานะครับซึ่งเราเองก็ได้ออกไปเยี่ยมเยียนนะครับระดับแขวงก็คือจะมีตัวแทนของแต่ละวัดเนี่ยมาร่วมประชุมกันนะครับมาหาแนวทางว่าเราจะทำการส่งเสริมงานอภิบาลครอบครัวนะอย่างไรนะครับเดี๋ยวพ่อจะให้ดูคำด้านหลังของพ่อจะเขียนว่าคำนี้นะครับดูนะครับ คำด้านหลังนี้จะเขียนว่า accompaniment team หมายความว่าเพื่อนผู้ร่วมทางนะครับอันนี้เป็นความสำคัญของพระศาสนาจักรในยุคปัจจุบันที่อยากจะส่งเสริมงานอภิบาลครอบครัวคือ มีเพื่อนร่วมทางไปกับบรรดาครอบครัวทั้งหลาย โดยเฉพาะครอบครัวที่ตกทุกข์ได้ยาก ครอบครัวที่มีวิกฤตในชีวิตครอบครัวนะครับ ก็จะมีบรรดาผู้ที่ผ่านสัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวเนี่ยโอ้ไปเป็นหลายพันๆคนแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีเนาะช่วยเหลือกันในการส่งเสริมอภิบาลครอบครัว ก็คือครอบครัวช่วยเหลือครอบครัว ครอบครัวอภิบาลครอบครัว อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของพระศาสนาจักรคาทอลิกนะครับ ซึ่งพระศาสนาจักรในสังฆมณฑลจันทบุรีก็พยายามจะเน้นก็คือทำอย่างไรให้งานครอบครัวเนี่ยงานอภิบาลครอบครัวลงไปสู่ระดับวัด ก็โดยอาศัยคณะทีมงานในระดับแขวงนะครับ ซึ่งเราลงไปเยี่ยมแล้วก็คือแขวงปราจีนบุรี แขวงจันทบุรีนะครับ ก็ยังเหลืออีก3แขวงก็จะไปค่อยๆไปทีอาทิตย์แล้วก็ไปเยี่ยมเยียน อันนี้ก็คือเป็นงานที่เราจะพยายามจะทำยังไงให้งานอภิบาลครอบครัวเนี่ยลงไปสู่ครอบครัวจริงๆนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าพี่น้องแต่ละครอบครัวท่านใดที่ยังไม่เคยมาร่วมสัมมนากับการรื้อฟื้นเนาะความรักในครอบครัวหรือเรียกง่ายๆคือสัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวเนี่ยลองมาดูนะครับ ก็คือกระทำหรือว่าดำเนินงานโดยฆราวาสกันเอง คนที่มีครอบครัวนะครับ พ่อเองก็เป็นลักษณะของคนที่เป็นจิตาธิการเนาะมีอะไรเล็กน้อยนะครับ แต่สิ่งที่หรือว่าผู้ที่ดำเนินการก็คือบรรดาฆราวาสที่มีครอบครัว อันนี้พี่น้องลองมาเข้าดูนะครับ ไม่ต้องว่าเป็นครอบครัวที่มีปัญหาแล้วมาเข้าสัมมนานี้ไม่จำเป็นนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มเติมความรักให้หัวใจเนี่ยพองโตขึ้นในชีวิตครอบครัวในความรักระหว่างสามีภรรยา พ่อแม่กับลูกๆเนี่ยลองมาเข้าดูครับ พ่อรับประกันได้ว่าเกิดประสิทธิภาพนะครับ 90% นะครับที่พี่น้องเองสำหรับคนที่มาเข้าร่วมแล้วจะกลับไป แล้วก็สามารถที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ 90% เกิดประสิทธิภาพ และก็ประสิทธิผลอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆครอบครัวนะครับ มาร่วมค่ายสัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวด้วยกันนะครับ